สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่เก้าสิบแปดล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะเก้าสิบแปดล้านนัดพระเครื่องศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่ส่งสติกเกอร์ทักทายไว้นะจ๊ะพี่จ๋าพี่ที่เข้ามาชมใหม่นะคะพี่สามารถเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรก็ได้นะคะศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่ขามาชมองค์แรกกันก่อนเลยนะคะพี่องค์แรกนะคะพี่เป็นพระกิ่งเนาะพระกิ่งกล่องสีน้ำตาลแบบนี้จ้ะพี่พระกิ่งปวเรศนะคะพี่ขาพระกิ่งปวเรศนะคะพี่นี่จ้าเราได้มาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่จ้ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่เป็นเปียกทองนะพี่เนาะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นก้นแบบนี้นะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะองค์นี้นะคะพี่ขามาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะจ๊ะตรงข้างหน้านะจ๊ะพี่จะมีแบบพลอยสีขาวๆนะพี่เนาะนี่มีพลอยสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะพี่มีพลอยแบบนี้เลยองค์นี้นะคะพี่หาเจ็ดร้อยบาทนะมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่พี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถทักสอบถามกันได้เลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ค่ะหลวงปู่ทิมนะคะเปียกทองนะพี่นะนี่เป็นเปียกทองแบบนี้นะคะใต้ฐานใต้ฐานเป็นเนื้อเงินนะคะพี่มีคำว่ากรรมการแบบที่พี่เห็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้นะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่อุดกิ่งสวยงามค่ะมีเสียงกิ่งดังกังวานนะคะพี่ค่ะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่นี่มีมาพร้อมกล่องแบบนี้มีคำว่านี่จ้าวัดละหารไร่แบบนี้นะจ้าพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะจ้ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทต่อมานะคะเป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่ลูกแก้วสารพัดนึกนะสีออกชมพูชมพูนะคะพี่สีออกชมพูแบบนี้นะคะพี่เป็นลูกแก้วสารพัดนึกนะคะพี่เป็นของหลวงปู่ดูนะคะพี่วัดสแกนะพี่นะนี่เป็นลูกแก้วแบบนี้นะคะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยอุทัยนะคะพี่ปีสามสองนะพี่นะนี่กล่องแบบนี้เลยหกเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่พูดผิดเจ็ดร้อยบาทเช่นกันต่อมานะคะพี่เป็นราชาพยัคฆ์นะคะพี่หลวงพ่อพัดนครสวรรค์นะคะพี่วัดห้วยด้วนนะคะจ้ะอำเภอหนองโพนะพี่เนาะหลวงพ่อพัดเนาะจ้ะพี่เป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าเหรียญสวยแบบนี้เลยหลวงพ่อพัดนะคะพี่วัดห้วยด้วนนะคะพี่ค่ะเหรียญนี้นะจ๊ะนี่ข้างหลังเป็นนี่จ้ะราชาพยัคฆ์จ้ะพี่รุ่นนี้เป็นรุ่นราชาพยัคฆ์นะจ๊ะพี่นี่จ้ะแบบนี้เลยนะคะพี่มี number บอกแบบนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะจ๊ะกล่องแบบนี้นะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ้าต่อมานะคะพี่เป็นกริดเป็นกริดนะคะพี่เป็นกริดหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเป็นลายหน้าเกลี้ยวนะคะพี่เป็นลายหน้าเกลี้ยวสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นพญานาคนะคะหัวจับเป็นพญานาคด้ามจับเป็นพญานาคนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่เป็นกริดนะใส่แล้วก็ตรงแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่สำหรับกริชพญานาคนะคะความยาว สามจุดห้า นิ้วนะพี่นะไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะคะพี่กำลังสวยนะคะพี่ชิ้นนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทเป็นลายหน้าเกลี้ยวสวยงามมากเลยนะคะพี่ ใบ ใบมีดเป็นลายหน้าเกลี้ยวแบบนี้นะคะ จ้ะ นี่สวยงามมากเลยนะคะพี่สำหรับหน้าเกลียวนะคะลายนี้สวยงามนะคะพี่เป็นกริชนะคะพี่นะไม่ใช่มีดเป็นกริชเนาะพี่จ้ะเจ็ดร้อยบาท โอ้ยใส่ไม่เข้าเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะ ต่อมานะจ๊ะมาชมโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละหกร้อยเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยนะจ๊ะพี่เป็น อ่าไพลีพินาศนะคะพี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้สวยเดิมๆแบบนี้นะคะพี่กิ่งไพลีพินาศมีเสียงกิ่งดังกังวานนะคะนัดคอดูเขย่าดูแล้วนะคะจ้ะหกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นสังกระจายนะคะสังกระจายออกวัดสุทัศน์นะพี่นะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะหกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทสามารถจับคู่ได้นะคะพี่โปรโมชั่นองค์ละหกร้อยพี่สามารถจับคู่ได้เลยนะจ๊ะจับคู่จะเหลือ หนึ่งพัน บาทจะส่งไปทางที่ห้าสิบบาทนะคะพี่นี่สังกระจายวัดสุทัศน์นะหกร้อยบาทต่อมาเป็นสังกระจายหลวงพ่อเงินนะคะพี่กู่วัดท่ามะไฟนะคะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะพี่นี่กู่วัดท่ามะไฟนะพี่นะเป็นสังกระจายนะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทต่อมานะคะพี่เป็น หลวงพ่อเนียมนะคะพี่เป็นหล่อแบบนี้สองหน้านะคะเป็นของหลวงพ่อเนียมนะพี่นะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ นะจ๊ะพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักได้เลยหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทนะท้าวเวสนะคะพี่องค์ท้าวเวสนะคะพี่ เป็นเนื้อแก่เงินนะพี่นะแบบนี้เลยนะคะ จ้ะอยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทนะ ต่อมาเป็นพระนางพญานะคะพี่พิมพ์เขาโค้งนะคะ นี่จ้า ด้านหลังจะเป็นรอยกดนิ้วมือแบบนี้นะคะ จ้ะพี่ พระนางพญานะคะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกัน จ้าพี่ต่อกันเลยนะคะหลวงพ่อไปจ้ะพี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะนี่ เป็นหล่อโบราณอย่างนี้นะจ้ะพี่สองสี่ สองสี่เจ็ดสี่หรือเจ็ดแปดเนี่ยพี่เรือนรางแต่สวยงามมากนะคะองค์นี้นะ จ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทจ้าเต่าจ้าเต่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่เต่าหลวงพ่อเงินนี่ สวยๆเลยนะคะพี่องค์ละหกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะโปรโมชั่นสามารถจับคู่ได้นะคะพี่ค่ะต่อมานะคะพี่นี่จ้า สิงห์นะคะพี่เป็นสิงห์งาแกะสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่เลี่ยมมาแบบนี้อันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นนะคะพี่อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ท่านใดชมชอบแล้วหกร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะต่อมาเป็นจอบเล็กนะคะพี่จับกระเช้ามาเรียบร้อยเลยนะคะพี่ค่ะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเดพ่อเงินนะคะพี่จ้าหลวงพ่อเงินนะจ้ะพูดเร็วไปพี่ฟังไม่ทันฟังไม่ทันฟังไม่ชัดสามารถโทรมาสอบถามนัดได้นะคะพี่จะหกร้อยบาทนะจ๊ะถ้านัดรับสายช้านะพี่แสดงว่าขับรถอยู่นะพี่นะจะโทรกลับนะพี่เนาะนี่อันนี้นะคะเป็นกุมารรุ่นแรกๆเลยนะคะพี่เปียกทองนะเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่นะ น้องกุมารนะคะพี่สามารถเรียกทรัพย์สินเงินทองขออะไรก็ได้นะคะพี่ค่ะน้องกุมารนะจ้ะหกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นบางขุนพรหมนะคะพี่หาบางขุนพรหมเป็นสมเด็จนะคะสมเด็จพระยืนนะคะพี่ บางขุนพรหมนะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่หรือพี่บางท่านถ้ามีความคิดอีกแบบหนึ่งนะพี่นะนัทก็เพิ่งทราบมาบางคนเขาบอกเป็นของกู่วัดกลางอ่ะพี่วัดกลางราชบุรีนะพี่นะนัทเองก็ไม่มั่นใจแต่ search Google เขาตีเป็นของบางขุนพรหมนะคะ นี่จ้ะพี่เป็นพิมพ์พระยืนนะคะอันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบเนาะต่อมาจะไปที่องค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่องค์ละเจ็ดร้อยนะมาชมเหรียญแรกกันก่อนนี่พี่ฟิล์มไว้อย่างดีเลยอันนี้เป็นหลวงพ่อจาดนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดขออภัยจ้า พูดเร็วไป เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่เป็นเหรียญรูปไข่ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะสำหรับหลวงพ่อจาดนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะสวยงามแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นเหรียญ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่นะนี่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นยันแบบนี้นะคะนี่ค่ะ จ้ะพี่จ๋า จ้ะ เจ็ดร้อยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ หลวงพ่อพรหมหลวงพ่อรอดหลวงพ่อรอดค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมสอนหรือหลวงพ่อรอดนะคะพี่ไม่มั่นใจว่าวัดในโรงหรือเปล่านะจ๊ะพี่นะต้องขออภัยด้วยนี่นะจ๊ะเป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยจ้ะพี่ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ หลวงพ่อรอดนะคะพี่ตัวเล็กๆตรงนี้คำว่าหลวงพ่อรอดนะรอบๆเหรียญนี่จ้ะเจ็ดร้อยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะอันนี้ประดิษฐ์ที่ไหนพี่หลวงพ่อเยือนที่ไหนพี่อ๋อกรุงเทพมหานคร หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่พศ หนึ่งเก้าจ้ะพี่ เยือนอินเดียจ้ะพี่ด้านหลังเป็นรูปเยือนอินเดียเนาะพี่เนาะนี่หลวงปู่โต๊ะนะเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่ สวยงามแบบนี้เลยเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทคมชัดสวยงาม ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญ วัดขนอนเหนือนะจ๊ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนืออยุธยานะพี่นะนี่ เป็นเหรียญด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เหรียญเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะ ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญสวยๆเลยพี่หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะพี่นะพี่ท่านใดชื่นชอบทักได้เลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋าเป็น อ่าเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยพี่เป็นเหรียญเก่านะพี่มีรอยจานด้วยนะจ๊ะแต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะพี่ต้องขออภัยจริงๆไม่ทราบที่ดีกว่าเนาะพี่เนาะอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆจ้ะ ไม่ทราบที่จริงๆต้องขออภัยนะจ๊ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อย ต่อไปนะคะต่อมานะคะจะมาที่อ่ะพี่นี่ นี่ หลวงปู่ฝุ่นพี่ เป็นเนื้อไม้นะจ๊ะพี่ ไม้พุทธซ้อนนะคะพี่แกะเป็นหลวงปู่ฝุ่นไอ้แกะเป็นหนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่นี่ สวยๆเลยพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ นี่จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อี พี นี้ลดสุดๆเลยพี่ท่านใดชอบนะทักมาได้เลยเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่วัดกลางบางแก้วหนุมานบันทานะคะพี่ลงรักมาสวยๆเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะเจ็ดร้อยเท่านั้นนะคะพี่หาเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่มาชม แป๊บหนึ่งนะคะพี่นี่ ชุดละเจ็ดร้อยเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานะคะพี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ เจ็ดร้อยเท่านั้นนะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเจ็ดร้อยเช่นกัน ต่อมานะคะพี่ชมเรื่อยๆเนาะมีพระเยอะอยู่พี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์นิยมนะพี่นะ สวยงามพี่พิมพ์นิยมสวยงามมากเลยนะจ๊ะ จ้ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วเจ็ดร้อยนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาท จ้าพี่สวยนะองค์นี้สวยมากเลยพี่ดูสิสวยจริงๆนะจ๊ะพอดีมีคนมาส่งของนะพี่นะต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะจ้ะเจ็ดร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ้าติดตามกันไว้นะพี่เนาะเผื่อวันหน้าวันหลังเราชอบอะไรนะพี่นะ วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรเลยจ้าวันหลังชอบทักได้เลยนี่เจ็ดร้อยเช่นกันสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ สมเด็จวัดระฆังเจ็ดร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาท จ้าพี่ขออภัยนะจ๊ะนี่จ้ะอันนี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่พระสมเด็จวัดระฆังสวยอยู่นะพี่สวยนะเนี่ยเนี่ยสวยเลยสวยงามเลยนะพี่ อันนี้เขาเขาเลี่ยมมาแล้วพี่เหมาติดมาเขาเลี่ยมมาแบบนี้แล้วแกะไม่ได้นะพี่เนาะจ้ะเจ็ดร้อย ต่อมานะจ๊ะนี่จ้าพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่หลังหนังสือวัดช้างให้นะคะพี่ นัดสายตาไม่ดีพี่เลยต้องซูมเข้าซูมออกพี่เห็นชัดๆขออนุญาตซูมนะพี่นะนี่เห็นนี้จะเห็นพี่จะเห็นชัดเลย เรามันวัยชราแล้วพี่สายตาไม่นิ่งเลยนี่นะพี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะนี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่ขาเจ็ดร้อยจ้า อี พี นี้มีของมาลดหลายรายการนะพี่นะติดตามชมให้ดีอ่าพี่ชมนี่แหวนพี่แหวนแหวน แหวนหัวเสือนี่หลวงพ่อปานหัวเป็นเสือนะพี่ นี่ตรงนี้มีดาวแบบนี้ สองข้างเลย ก็ใส่ได้ถึงเจ็ดสิบแบบพี่ ได้อยู่นะสำหรับพี่ที่ร่างสันทัดนะพี่นะก็ประมาณ สักหกสิบได้ ใส่แบบนี้เลยสวยนะพี่นะเป็นแหวนเป็นหัวเสือ ทนนะพี่ไม่ใช่จะหลุดง่ายๆนะเนี่ยสวยเลยเจ็ดร้อยเท่านั้นนะจ๊ะ อี พี นี้เจ็ดร้อยนะจ๊ะ จ้ะพี่ อ่า ต่อมานะคะนี่เป็นเครื่องรางของทนสิทธิ์นะพี่นะให้พี่เห็นแบบนี้เลยเป็นลกช้างนะคะพี่ลกช้างอ่ะตรงนี้แปะทองด้วย เจ้าของเดิมเขาเรียมมาแบบนี้เลยเหมาติดมาแบบนี้อุ๊ยขออภัยจ้าเจ็ดร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขา ต่อมานะจ๊ะ ชมเหรียญพี่เหรียญนี้สวยอยู่นะพี่นะ เหลืออยู่หนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่นะ เก่านะพี่ นี่ เหรียญ เก่าๆเลยนะจ๊ะเหรียญนี้ด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะพี่ เหรียญนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะจะไปที่ชิ้นละเก้าร้อยนะคะพี่ไล่ๆไปนะ เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยพี่จ๋าองค์นี้สวยนะพี่นี่ เป็นหูยาลพบุรีนะพี่นะเป็นชิ้นเงินเก่าๆแบบนี้เลยนี่ สวยงามมากเลยพี่พี่ท่านใดเป็นสายพระกุนะเนื้อแบบนี้สวยงามมากเลยนะจ๊ะเป็นชิ้นเงินนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะเก้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ องค์นี้ตัดขอบแบบนี้นะคะพี่ นี่นะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่เก่าๆแบบนี้แต่เป็นนวะสวยมากพี่องค์นี้อยู่ที่เก้าร้อยนะพี่นะสวยมากเลยเก้าร้อยนะคะเป็นนวะนะต่อมาเป็น อุด อุดกริ่งนะคะพี่ก้นลายเฟนแต่อุดกิ่งนะองค์นี้นะคะพี่นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้อันนี้เป็นนวะนะพี่นะมีฟอกยาแดงแบบนี้ ใต้ฐานเป็น ลายเฟนแบบนี้นะคะพี่ค่ะ จ้ะ ชิ้นนี้อยู่เก้าร้อยนะคะพี่เก้าร้อยชื่นชอบองค์ไหนทักได้เลยจ้า ต่อมามาชม พระกิ่งพี่ อันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขาสวยงามเลยเปียกทองเนาะเป็นวัดบวรนะพี่นะนี่กิ่งนะจ๊ะเก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่เก้าร้อยสวยงามมากเลยนะคะเก้าร้อยต่อมาเป็นสีออกเงินเงินนะพี่เนาะนี่เป็นกิ่งสีออกเงินเงินชินบัญชรนะพี่มีเสียงกิ่งนะพี่นะชินบัญชรนะกิ่งชินบัญชรนะพี่นะนี่เลี่ยมใส่ตลับมาแบบนี้แล้วนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะเก้าร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่วันนี้มีหลายรายการอยู่นะพี่นะอ่าเป็นสมเด็จพี่สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่เนื้อหาสวยงามมากเลยนี่ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะค่ะพี่ขาใต้ฐานนะจะเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่สวยๆแบบนี้เลยชิ้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย องค์นี้ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย วัดระฆังนะ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ได้มาแบบนี้เลย หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะต่อมานะคะยังมีวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะคะพี่เดี๋ยวเราจะไปดูนางพญากันเนาะจ้ะพี่วัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะคะพี่ค่ะนี่ค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่เนาะกดติดตามให้ร้านนัดหน่อยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากนะจ๊ะจ้ะนี่นะจ๊ะพี่สวยงามมากเลยนะคะพี่ขาองค์นี้นะจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย สวยๆพี่ที่ปิดพระสมเด็จนะนัดมีตลับใส่ให้ทุกองค์นะจ๊ะพี่ไม่เคยไปแบบเปล่าๆต้องใส่ตลับหรือใส่กล่องไปอย่างดีนะคะพี่นี่เป็นสมเด็จนางพญานะคะพี่พระนางพญานะคะเลี่ยมเปิดนะคะพี่เม็ดแร่สวยงามเลยเป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่เป็นของเก่าเลยนะคะจ้ะนางพญานะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะจ๊ะต่อมาพี่มาชมงานะคะพี่งาเนาะนี่ค่ะสิงคอม้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สิงคอม้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้อันนี้เป็นของเก่านะพี่เป็นงาเก่าๆแบบนี้เลยแต่เป็นสีแบบนี้นะคะพี่สิงคอม้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่จ้าชิ้นนี้นะคะ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย นะคะจ้ะตัวโตนะพี่ตัวไม่เล็กต่อมาเป็นคชสิงห์หลวงพ่อหอมวัดฟากหมากนะคะพี่นี่จ้าชิ้นนี้นะคะพี่ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย สวยๆเลยพี่คชสิงห์นะคะพี่สวยงามแบบนี้เลย สองพันห้าร้อย ต่อมานะคะพี่นี่ชิ้นนี้เป็นสี่กรนะคะพี่หนุมานสี่กรนะคะพี่หาหนุมานสี่กรชิ้นนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะคะพี่สำหรับหนุมานสี่กรนะ ห้าพันห้าร้อย นะคะพี่นี่เป็นงานะคะพี่ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มเลย ห้าพันห้าร้อย สวยงามค่ะแบบนี้เลยอันนี้เป็นขนาดจริงๆเลยนะจ๊ะพี่นี่ขนาดที่พี่เห็นในมือนั้นนี่เลยตัวใหญ่นะคะพี่ อ่า อันนี้นี่ที่พี่เห็นในมือนี่ขนาดปกติกล้องปกติเลยนะคะ ไม่ได้ซูมเลยขนาดนี้พอซูมขึ้นมาแล้วจ้ะพี่ตัวจะประมาณนี้ได้เห็นรอยอักขระชัดเจนตรงนี้นะคะ พี่มีรอยจานนะ เป็นงานะพี่นะ ห้าพันห้าร้อย นะคะ เป็นงานะคะ ห้าพันห้าร้อย นะคะ ต่อมานะคะพี่มาชม หลวงปู่ทวดพี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้สวยมากเลยพี่ เป็นหลังหนังสือนะคะพี่ คมคมสวยๆเลี่ยมทองมาแบบนี้ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่หานี่ของนะพี่เนาะได้มาจากเจ้าของเดิมเขาเลย ชิ้นนี้นะคะพี่หนึ่งพันห้าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพูดผิดหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะชิ้นนี้นะคะพี่สวยงามค่ะพี่นี่สวยงามเลยนะคะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ้านี่นะจ้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะจ้ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อทานะคะพี่หลวงพ่อทานะเลี่ยมทองมีมาสององค์นะ อี พี นี้อันนี้เป็นหลวงพ่อทานะคะพี่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเช่นกันหลวงหลวงพ่อทาวัดพะเนียนแตกนะพี่นะนี่เลี่ยมทองทองมีน้ำหนักดีนะคะพี่จำนำได้ขายได้แน่นอนเลยนะจ๊ะนี่จ้านี่เป็นหลวงพ่อทานะคะพี่องค์นี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับพี่ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่โทรเข้ามาหรือนะโทรกลับนะวันนี้มีจัดส่งของทุกรายการนะสำหรับ อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะติดตามรับชมรับฟังจนจบนะคะพี่สวัสดีค่ะ